สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะพา FC นะครับมาซ่อมรถ toyota altis ปี 2008
ความร้อนขึ้นนะครับจะพา FC มาเปลี่ยนพัดลมของ toyota altis ปี 08 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวพัดลม ของ toyota altis ปี 08 นะครับ ก็คือทางเจ้าของรถบอกว่ามันหลวม ก็เลยเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้เอาเป็นของ ทั่วไป นะครับ เป็นของทั่วไปใส่ก็โอเค ประหยัดลงไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ3ตัวนี้ ทีนี้ก็ถอดตัวนี้ออก แล้วก็เอา ตัวใบพัดเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะเข้าล็อกของมัน ให้ตัวได้นิดหน่อยนะ
ลักษณะการใส่ พัดลมหม้อน้ำตัวของ toyota altis ตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าปัญหาของมันก็อยู่ที่ตรงว่าเราจะต้องถอดหม้อน้ำออกมาเลยนะครับ เพราะว่า น็อตของมันเนี่ยมันจะล็อก ตัว โครงพัดลมตัวนี้ ไว้กับไอตัวหม้อน้ำเลยนะครับไอ้นี้เห็นไหมครับนี่ที่ผมกำลังใส่อยู่เนี่ย ก็คือมันอยู่ใต้หม้อน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีน็อตของมันอีก2ตัว นะครับ เป็นน็อตเบอร์ 10เนี่ยนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ดูนะครับ เห็นไหมครับ ใส่วางเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะมีน็อต10 มิลนะครับ ใส่ เนี่ยตรงมือผมนี่นะครับ ใส่เข้าไป แล้วเราขันเข้าไปนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะยึดน็อตไว้ตรงนี้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปถอดออกเนี่ย เราจะถอดตัวนี้ออกมันออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวโครงพัดลมเนี่ยมันถูกยึดไว้กับหม้อน้ำมี FC นะครับ หลายคนเนี่ยโทรมาถามผมว่าไอ้ตัวนี้ถอดพัดลมเปลี่ยนยังไง ผมก็เลยบอกว่ามันต้องถอดหม้อน้ำออกมา แต่ทีนี้ผมมีโอกาสทำ วิดีโอให้ดูก็เลยทำให้ดูเลยนะครับนี่ไหมครับ มันอยู่ข้างเนี่ยถ้าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในรถจะเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้ไอ้ตัว โครงพัดลมเนี่ยมันจะถูกไอ้หม้อน้ำเนี่ยล็อกเอาไว้ แล้วมันจะออกมาไม่ได้ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยครับ เดี๋ยวคุณก็จะดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง มันจะข้างบนก็จะมีฝาปิดอีกที เดี๋ยวผมจะไปเอามาดูนะครับ นี่นะครับตัว โครงพัดลม ด้านบนนี้นะครับมันที่มันจะล็อกตัวโครงไว้กับหม้อน้ำติดกันเห็นไหมครับมันจะมีกิ๊บของมันอยู่นี่นะครับ มันจะมีกิ๊บอยู่2ตัวตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีกิ๊บอยู่2ตัวนะครับก็คือตัวที่นี่เห็นไหม2ตัวนี้นะครับมันถูกกดเข้าไปนั่นเองนะครับ ถูกกดเข้าไปแต่ว่ามันจะมีน็อต2ตัวล็อกไว้เหมือนกันกับที่อยู่ข้างล่าง นะครับหัวท้ายอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะเปลี่ยนพัดลม Toyota Altis เนี่ยมันเป็นเรื่อง เขาเรียกว่า ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับก็คือเราแค่จะเปลี่ยนพัดลมแต่ว่าเราต้องยกหม้อน้ำออกมาทั้งลูกเลย นะครับเวลาใส่ก็ ที่จริงใส่มันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาเราใส่ มันอยู่ในพื้นที่คับแคบนะครับมันก็อาจจะใส่ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าตัว โครงพัดลมตัวนี้มันถูกบล็อกเอาไว้แล้วก็เห็นไหมตรงที่มือที่ผมชี้เนี่ยมันจะเป็นตัวจุดที่จะต้องเอาไอ้ตัว รังผึ้งแอร์นะครับรังผึ้งแอร์เนี่ยมาใส่นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยว่าเราจะใส่กัน ยังไงนะครับ
เวลาใส่ หม้อน้ำเนี่ยนะครับของ Toyota Altis เนี่ยมันจะมีลูกยาง อยู่2ลูกนะครับ ลูกหนึ่งอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับอีกลูกหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ เราก็จะเอาใส่ ไว้เลยนะครับ นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะยกหม้อน้ำเข้ามาใส่นะครับ หม้อน้ำเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัวท่อยางเนี่ยมันเกะกะเราก็ถอดออก นะครับแต่ถ้ามันไม่เกะกะเราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ นี่ก็ใส่มันจะใส่เข้าไปทั้งแพ็คเลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่เข้าไปเลย
ครับเวลาเราใส่ตัวหม้อน้ำตัวนี้นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่คับแคบนะครับ แล้วทีนี้ ผมต้องก้มลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่ามันจะมีรูอยู่2รูนะครับไอ้2รูเนี่ยมันจะเป็นเดือยของตัว แผงคอยเย็นของแอร์นะครับต้องเอาให้มันมาล็อกไว้อยู่ในตัวแผงหม้อน้ำตรงนี้นะครับ ว่ามันต้องใส่เข้าไปในล็อกของมันล็อกเสร็จเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วข้างบนเนี่ยมันก็จะถูกยึดไว้เรียบร้อยเลยนะครับ
ข้างบนที่มันบ่เข้ากันกับรู นี่
เห็นไหมครับเนี่ย
ต้องหมุนน็อตตัวนี้ออกก่อนมัน
ตัวเนี้ยตัวที่มือผมนี่แหละครับ
ครับ นี่นะครับใส่รูแอร์เข้าไปแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวถอดน็อตออกใส่ผิด จังหวะ
ครับพอมาถึงข้างบนนี่ก็ลักษณะก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ที่ผมใส่น็อตเข้าไป2ตัวนั้นน่ะก็บังเอิญว่า มันทำให้ตัวรังผึ้งแอร์ใส่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องถอดน็อตออกแล้วก็เห็นไหมครับมันจะมีรูของมันอยู่นะครับ ของข้างล่างก็เหมือนกันครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละครับของข้างล่างแต่ว่ามันถูกเสียบลงไปได้เลยแต่ตัวนี้พอเราถอดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ ใส่น็อตเข้าไป ตัวนี้เห็นไหมครับเราใส่น็อตเข้าไปมันจะล็อกพอดีพอดีเลยนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะใช้
ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอ้ใส่ยากอยู่
ตัวน็อตล็อตไว้อีกทีเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับ
แต่ว่าถ้า ทำด้วยความชำนาญก็ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ หลังจากใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็ จะมีนี่นะครับ2ตัว ตัวนี้ก็จะ ใส่เข้ามาในรูนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะใช้น็อตเบอร์12โอ้ ได้เงินขึ้น10,000 กว่าบาทเลย กันผม ใส่น็อต2ตัวนี้เสร็จนะครับ ก็เอาสายยางมาใส่ก็เสร็จแล้วนี่นะครับใส่สายยางเข้าไป
ครับงานพวกนี้ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับหลังจากที่เรา ยึดตัวพัดลมตัวหม้อน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็ต้องไปใส่ท่อน้ำใส่เข็มขัดรัดให้มันดีๆนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เติมน้ำแล้วก็ทดลอง ติดเครื่อง ก็เสร็จเป็นเสร็จพิธีนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้คอยพบกับคลิปหน้าของอ้วนช่างเถอะนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของอ้วนช่างเถอะก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับเบอร์ 0878286270 นะครับก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับเบรกคลัตช์ช่วงล่างหรือก็ มีปัญหาเรื่องรถก็ติดต่อได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับปุ้นปุ้น